ส่บาตรยามมื้อเช้า หมู่เขาเข้าป่าเก็บเห็ดสิบ่ทัน
ดึกแล้ว
เขาไป
ดึก
นึกแล้ว
เก็บตรงไหนกันวะ
ไปเข้าป่าเก็บเห็ดต้องฟ้าวนึ่งข้าวนึ่ง
ตะมุติมิเนี่ย
นะ
เอียง
ก่อนก่อนฮะ
โอ้โห
น้อยนาเจ้าของก็
เปิดแรง
เอาเอาเอา
ทำไมเขาใส่น้ำน้อยกันจังวะ
โอ้ย มันก็ขึ้นไวมันก็หมไว
เอียงนะเฮ้ย เตามันเอียง
ใส่น้ำอิหยังหลายแท้
ดูแล้ว ไม่เคยหุงกัน
ใส่น้ำหลายมันก็
หุงข้าวเหนียว
เชี่ยสิหม้อข้าวขึ้น เสียงแก๊ส
ใส่น้ำหลายเยีย
มืดหลาย
หุงข้าวเหนียวจ้า ตอนนี้ เราก็ หุงข้าวเหนียวด้วยเตาแก๊ส ปิกนิกเล็กๆของเรา พกพาสะดวกจาก บ้านมา เตาแก๊สน้อยซาลาเปา หม้อหุงข้าว ไอ้ไม่ใช่หม้อเตาแก๊สน้อยๆของเรานะครับ มาดูแม่ครัวเราทำนะครับแม่ครัวหัวป่า
โอ้ยตั้งหม้อให้กันแบบใดวะ
เล็กแล้ว
ดีนะหม้อข้าวบ่คว่ำ
<laughs>
ข้าวบ่คว่ำเนี่ย
ข้าวเหนียวเราก็
เป็นอะไรวะ
นี่ หวดหนึ่งข้าวเหนียวเราก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ไม่กินอะไรวะ
หุงข้าวเหนียวกลางป่าจ้ะพี่น้อง บรรยากาศ หุงข้าวเหนียวโป๊ดคนเมฆมาแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศ หุงข้าวเหนียว กลางป่าจะพี่น้อง ตอนนี้ข้าวเหนียวสุกแล้วจ้ะ แป๊บเดียวเอง
ไว้ในรถก็ได้เวลาเปลี่ยนรถจะได้
ปิดแก๊สแล้วเราก็มาดูข้าวเหนียวอู้ยังสวยแล้วจ้ะ หุงสุกด้วยเลยจ้ะ เตาแก๊สแค่นี้เองจ้ะ
โยนขึ้นมา
หุงข้าวเหนียวในป่าได้จ้ะ สุดยอดจริงๆจ้ะเตาแก๊สแบบนี้นะจ้ะ
ตัวไปด้วย
หนูเอาไปด้วยเร็ว